ครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ลมดีดี มาเอาวาวลงพี่น้องครับ ถอดหาง2เมตร50ถอดหาง2เมตร50ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ถอดหาง2เมตร50ครับพี่น้องครับ สนูขาดเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืน ลมแห้งครับพี่น้องครับ สู้ลมนรกแตกได้สบายครับตัวนี้ครับเพราะว่าปีกแข็ง ปีกแข็ง ปีกใหญ่ปีกกว้าง แต่ว่าถ้าเจอลมกะกะกะติแซวเนี่ยจักหน่อย โอเคถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง พี่น้องชาววาวครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ลมดีครับลมดี ยามเว็นก็ถือว่าลมดีอยู่ ถ้าที่ถอดหางเฮ็ดใหญ่เลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดใหญ่ให้อุ้มลมดีๆสามารถสู้ลมแห้งๆได้สบายสบาย เรียบร้อยดีครับพี่น้องครับ2เมตร50ถอดหางครับขนาดที่ฮอดดินแล้วยัง สู้ผมอยู่ โอ้ผู้ใดตันอย่างน้องยันยันนั่น ครับ2เมตร50หนักพอสมควรครับเพราะว่าลมแห้งลมไต่ลมลางแห้งครับ โอ้ยตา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 ยแท้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งมานี่ เสียดซะเนาะ โอ้ขนาดลมนรกแตกมันยังไปได้เสยครับพี่น้องครับ มาทำกันครับพี่น้องมาทำกันเอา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 ลงแล้วลงแล้ว โอ้ยไปอีกแล้ว ตาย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  ไปอีกแล้ว ลงกันพี่น้อง ตุ๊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  พวกเจ้า เออวะ กล้องที่สั้นที่หยังเนี่ยจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อผมตึงถ่ายตึง อันนี้มัน เอาลงมาไหมลงมาไหม ลงมาไหมพ่อใหญ่ โตโตโต โตโตโต ลงมาแต่แม่ลงมาแต่แม่ ไม่เองเวียงข่อยแล้วบัดนี้ เอา ลงไปเอาลงไป เรียบร้อย มาเบิ่งอาการนำกันห้องพี่น้องครับ เสียงไหน สนุมันคือบ่ดัง โอ้ย แหม เรียบร้อยเรียบร้อย สนุหักครับโอ้ยมันก็แม่นตอนน้องเว้ย ประกับแตกออกเลย เบิ่งเปียง ประกับหลุดออกเลย มันก็ยังอยู่ได้อยู่ โอ้เก่งเติบอยู่นี่ ประกับหลุดออกเถอะเหิงบู เบิ่งเปียง ไม่ต้องแต่งอยู่นี่ โอ้ยมีการไปเฉยๆ 2 เมตร 50ครับเรียบร้อยแล้ว เอาลงเรียบร้อยครับ <laughs> เพิ่งเอาครับ ใหญ่ครับก็เรียก2 เมตร 50นี่ ดึงสำใดดึงสำใดสำหนึ่งบ่อยู่หรอกครับพี่น้องครับ พุ่นอ่ะ ถอดหางก็ถือว่าโอเคอยู่สนุมันหลุด สนุหลุดบัดนี้ก็ บ่ลงบัดนี้ เพราะว่าสนุมันคือขาดสนุมันคือบ่มีเสียง ที่ไหนใดครับพี่น้องครับเบิ่งเสียง เบิ่งสนุผมเบิ่งสนุ หลุดประกับเลยเรียบร้อยเลย เอาลงตาม สูตรเรียบร้อยแล้ว เก็บด้วยปะนี่ พุ่นน่ะใหญ่พี่น้องครับสูงใหญ่ หุ่นดี <laughs> ขอบคุณทุกสถานที่สุหมองทุกคนครับ ขอบคุณที่กำลังสิมาติดตาม ได้ด้วยพี่น้องเด้อนี่มีโอกาส นำสิ่งดีๆสู่พี่น้องชาวช่องอีสานคิดฮอด อีสานคิดฮอดได้ว่ามันคิดฮอดได้ป่ะนี่ อีสานคิดฮอด ขอบคุณทุกหมองทุกคนครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ